ปูนครับ
ใหม่
แหเราหมานอีหลีครับ
แฮมันแฮ
เห็นกี่ล่ะครับ
ก็ยังว่า
อุ้ยหลายตัวแห้งครับพี่น้อง
ก็ยังว่ายางบ่ได้นี่
<laughs> อุ้ยปูนครับ
มา10 โตแต่ว่าถ้าได้ 10กว่าโต
10 กว่าโตอยู่นี่ <laughs> หมาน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 
แต่ปรากฏนำเด้นั่น
ให้เงินพักเอาจากกอง
หมานอีหลีครับ
อุ้ยเห็นว่า
เบิ่งทีละครับ หวานเทื่อเดียวครับอู้ย ขาวเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งปลาอยู่ปากท่อนี่เป็นละครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ ปลาที่โดดขึ้นครับโดดขึ้นบ่ได้ครับ โอ้ เบิ่งทีละครับปูนครับปูนครับ มีแต่ปลาขาวล่ะพี่น้องเบิ่งทีละครับ มีแต่สะออนแห้งพี่น้องปูนครับ อุ้ย <laughs> ปูนครับสวัสดีครับมื้อนี้พามาหว่านแหหาปลาครับ หว่านแหน้ำใหม่ครับพี่น้อง น้ำไหลจากป่าจากเขาครับ นี่ครับ น้ำไหลจากเขาครับพี่น้อง คนก็หลายเติบอยู่ครับ โอนครับ ลุ้นกันครับ สิพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ครับพี่น้องน้ำใหม่ครับ โอ้ฝุ่นมีโตอยู่ ได้อยู่ครับฝุ่นครับปลาขาวครับ ปลาขาวกับโตบ่ใหญ่แล้วครับ พูนหลุดเสยครับอู้ย เสียดายแห้ง <laughs> ว่าสิได้แต่ละโตนำครับพี่น้อง ก็มาแต่เช้าอยู่ครับ น้ำหลายครับหว่านบ่ได้ครับ ช่วงนี้น้ำกำลังลดครับพี่น้อง กำลังพอหว่านได้ครับ ครับ อยู่เทิงๆก็หลายคนอยู่ครับพี่น้อง ข้างล่างก็หลายอยู่ครับ ใส่ล่ะ ยกปลาเบิ่งแน่โอน <laughs> เกือบหลุดครับ <laughs> ปลามีแต่ใส่น้อยๆครับพี่น้อง แหสามเส้นเกือบว่าได้กินครับ หลอดหลายโตแห้ง นี่ก็คนทางบ้านล่ะครับ คนทางบ้านมาหลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ ปลาก็ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานมาได้มาครับ เสียดายแห้ง มาหอดวานเนี่ยแหขาดครับ แหหลายปีแล้วครับพี่น้อง อุ้ยฝุ่นครับ
ไม่กิน
ใส่เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะ
โอ้ยเสร็จแล้ว
นี่แหละครับใส่ปลาครับ
ปลากดไง
โอ้ยนี่ปลากดไง <laughs> นี่ครับใส่ปลาครับนี่นำ โอ้หมานอยู่หมานอยู่ เดี๋ยวผมไปหวานน้ำเพลินก่อนด้วยครับพี่น้อง
เนี่ย ของผมประท่านใดหรอกครับ
ยังไม่ทันได้เลยครับ
นี่ครับไปบ้านเนี่ยแล้ว ไอ้อันนั้นน่ะเมียมันปลดมันมาท่าน ไม่วัดเนาะ ตอนนั้นเดียวจะตอนมาขึ้นเจละเจละ แม่นี่แม่ข่อยมันสิท่านตา เฮ้ยเห็นว่าแล้วลงมาเราขึ้นไปปลดให้เมียปลดด้วย คือเด้อ บ่คือ ก็ ของเขาเจ้าแหขาวเนาะ อันนี้เอาขึ้นไปปลดบ่ลงมาเลย โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ้ยพูดแล้ว พูดโซ่มาพูดแล้ว เออโซ่ขนาดนั้น
ตัวบักใหญ่เนาะ
ปานบ่แตก ไปอีก
บ่แตกจังไดมันก็แตกกันนี่ละมั้งเลยล่ะ
เปิดเป็นเพลงเลยวะ
นัดไปแล้วมันก็แตกไปซ้ำนี่ละเนี่ย
นะ
โอ้ยหลุดหมดแล้ว หลุดไปสองไหม มันก็สิบ่ใหญ่อันนั้นหมดแล้วนะ ใหญ่หลายคักนี่
เห็นไหมเนี่ยนั่นแล้วเจ้าขึ้นไปกดตะเกียว แล้วเนาะบัดเนาะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวว่าแตกดีแก โอ้ย พ่อ YouTube เด้
โอ้ครับ น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง
วัดได้หนากล้องครับ
มาทั้งเครื่องพูนครับห่าวลงข้างล่างครับหมานบ่หมานบ่
ไหนล่ะ เอ้
บ่ได้พอโตเลยครับ
ยบ่คือบ่คือบ่คือ
โอนครับตัวใหญ่ทั้งเครื่องกระไดไปตัวหนึ่งครับ กระไดอยู่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ พามาเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับเล่าหมานแห้งครับ ถึกดีแห้งครับ พูนพี่น้อง พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หมานแห้ง แห่หนึ่งแห่หนึ่งคือสิได้หลายอยู่ครับ พูนครับปลาครับ เบิ่งปลานี่ได้ยาย นี่ครับปลาครับ อู้ย เบิ่งทีละครับพี่น้อง เป็นตาสะออนแห้งครับ โอ้ครับ พูนครับทางหลังก็ได้อีกแล้วครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ พาไปเบิ่งปลาครับ <laughs> นี่ครับ หลายตัวแห้งหลายตัวแห้ง นี่ครับ
มวนมวน
<laughs> นี่ครับเบิ่งผลละหวานครับ โอนครับ
ดูทำไม
บ่ถึงข้อโตเลยครับ นี่มาลุ้นเบิ่งผู้ใหญ่อีกครับ เราหมานแห้งครับ สังเกตเบิ่งเราครับ <laughs> เอาผู้ใหญ่เอา
ก็ถ่ายวิดีโอ
อืม
ถ่ายวิดีโอ
อืม
เอาเลยผู้ใหญ่เอา
เอายก
บ่เป็นหยังแล้วครับย่างผ่านก็ได้ โอ้ใส่งามแห้งครับ
โอ้ใช้ถุงแบบนี้ได้วะ
เออใส่ถุง
โอ้ มาแป๊บเดียวนะนี่
อืม
ปูนครับอุ้ย ปูนครับ อุ้ยหมาเล่า <laughs> แหเล่าหมานอีหลีครับ
<laughs>
อุ้ย เห็นดีละครับ
ก็ยังว่า
อุ้ยหลายตัวแห้งครับพี่น้อง
ก็ยังว่ายางบ่ได้ใน
<laughs> อุ้ยปูนครับ
มา10 โต แต่ว่าถ้าได้ 10กว่าโต
10 กว่าโตอยู่นี่ <laughs> อุ้ยหมาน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 
แต่โคตรนำได้นั่น
ให้เงินพักเอาอยู่กอง
อู้
โอ
หมาน้อีหลีครับ
ยเห็นว่า10
เบิ่งทีละครับ บานเทื่อเดียวครับอุ้ย ขาวเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งปลาครับ ใส่งามเลยครับ ครับ มันหมานครับมันหมานครับ ปลาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมหว่านแหก่อนเด้อครับ ยังว่าท่านได้ปลาหลายซ้ำครับ นี่ครับ ได้ปลา กำลังได้โลกกลัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหว่านอีกก่อนครับ พี่น้องครับ พอแล้วครับ เมื่อยแล้วครับพี่น้อง ครับผลงานครับ เดี๋ยวไปเทร่วมให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านพุ่นด้วยครับ เบิ่งปลาอยู่ปากท่อนี่เป็นละครับพี่น้อง เบิ่งได้ละครับ ปลาที่โดดขึ้นครับโดดขึ้นว่าใดครับ โอ้ เบิ่งได้ละครับปูนครับปูนครับ ที่เป็นปลาขาวล่ะพี่น้องเบิ่งได้ละครับ นี่แต่สะออนแห้งพี่น้องปูนครับ อุ้ย <laughs> ปูนครับ โอ้ ขึ้นหลายอยู่ครับ อยู่คลองหน่อยๆนี่ครับพี่น้อง เห็นปลาอยู่ปลาหญ้าน้ำครับพี่น้อง โปรดครับโดด อุ้ยเมื่อยแล้วครับพี่น้อง พระสันสิบานมั่งนี่นำอยู่ครับ พูดละครับเพิ่นโดดครับ โปรดครับ โปรดครับพี่น้องโอ้ยโอ้ย นี่แหละครับ ผลงานครับ ได้หลายโลอยู่ครับพี่น้อง หอดอยู่ครับหาโลครับ เต็มกะละมังเลยครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง ใส่บ่ครับ ปลานางไทยน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ ได้หลายโตอยู่ครับ ว่าสิ ต้มกินยามแลงนี่แหละครับพี่น้อง ต้มกินขมๆครับ นี่แหละครับ ก็สิมาต้มปลา นางไทยครับพี่น้อง ต้มกินข้าวแลงเด้อครับ ถ่ายกินข้าวพร้อมกันเด้อครับ นี่ครับเครื่องปรุงครับ มีลูกโดดครับ ใบบักขามอ่อนครับข่าตะไคร้ครับพี่น้อง พริกกระตำเรียบร้อยแล้วครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง ก็สิใส่พริกก่อนครับ น้ำก็บ่ได้ใส่หลายแล้วครับ ปลาแค่5 ตัวเองครับพี่น้อง แนวกินผู้เดียวนำครับแม่บ้านเพิ่นบ่กินนำครับ เพิ่นว่าปลานี่ขมแห้งครับ เดือดแล้วครับ ปรุงเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับของแสบครับขาดบ่ได้แล้วครับ น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ใส่หลายนัวหลายครับ ผงนัวครับ รสดีแน่จักหน่อยครับ ใส่เกลือนำครับ เป็นตะเผ็ดแห้งครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับ ผมมักกินเผ็ดอยู่แล้วครับ ถ้าก่อนจะเข้าครับจังใส่ใบกะเพราครับพี่น้อง ครับใส่ลูกโดดเพิ่มอีกครับ ย่านเผ็ดบ่พอครับพี่น้อง กับใบกะเพราครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับ สีสันเป็นตาแสบแห้งครับ ขมแสบแห้งครับพี่น้อง นี่แหละครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ สดต้มปลาฮ้อนๆครับพี่น้อง ขมแสบแห้งครับพี่น้อง โอ้ย กัดถืกพริกหน่วยครับพี่น้องครับ เผ็ดแห้ง เนื้อปลาก็แซ่บแห้งครับ ปลานี่อยากกินมาโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ขมแสบแห้งครับ เบิดถ้วยแล้วครับข้าวเดียวครับพี่น้อง แซ่บแห้งครับ บ่ได้กินมาโดนแล้วครับพี่น้อง ปลานางไทยครับ เผ็ดกับเผ็ดครับ กัดถือพริกหน่วยสองเทือแล้วครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง จังไดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ